พวกเราได้จุด butter แล้ว
Verteidigt das Ziel!
ชาลีมาด้วยจะดีมาก
Feindliches MG gesichtet! Feindlicher Sanitäter gesichtet!
โอ้
โอ้เยอะว่ะ โอ้เกือบโดน เอ้ยรถถังมาว่ะ
โอ้ทำไมปืนยิงไม่ออกวะ
งงนะว่าทำไมปืนยิงไม่ออก <laughs> โอ้โดนเผา เพื่อนใช้ปืนเลย
โอ้ อยู่ในตึก
โอ้
ที่อ่ะ
ไรเฟิลเพิ่งเทว่ะ
เบลเอ็นเอฮันเตอร์
เอ้ยเชี่ยเละแล้ว
จำไว้เลย
โอ้โหเยอะว่ะเยอะว่ะ
เป็นอยู่ตรงไหนวะ
ในซอยเนี่ย ซ
อ๋อตรงใกล้ๆดีอะนะ
อยนี่โคตรเยอะเลยใช่ แม่งเยอะป่ะเฮ้ย โอ้ย
โอ้รถถัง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  โอ้
Wir müssen dieses Ziel verteidigen.
โอ้โหอ่ะ
เฮา automatic มันเป็นปืนที่โคตรนิ่งอะ
Hier, Munition!
ตอนนี้แต้มสูสีกันอยู่
โอ้
เรียบร้อยสิ แม่นจัด
เฮ้ยเชี่ยรถถังนี่ว่ะ
แต่เดี๋ยวยิงฟรีอยู่ ยังไม่ตายใช่ไหม โอเคตรงนี้มุมนี้อย่างจับ
รถถังมานะ
มันกำลังจะจ่อ
Panzer gesichtet!
โอ้แย่ละ หลบกัน
โอ้โหสไนอีกแล้ว
Braucht jemand Munition?
โอเคไม่บอกว่า
เดี๋ยวกูแคปตรงนี้ก่อน
โอ้โหอ่ะทนาย
ไอ้ซอยตรงดีอ่ะโคตรเยอะเลยอ่ะ
โอ้คอสโบเฮฟวี่มา
คอนเสิร์ตได้อยู่ปะ
ตายแล้ว
อ๋อ
Haltet dieses Ziel! Verteidigt das Ziel!
อยู่ตรงนั้นเยอะจริง
เยอะมากเยอะมาก เป็นซอยที่แบบอยู่กันเยอะเลื่อน
100 นัดที่โคตรนิ่งอ่ะ
Da drüben ist der Sanitäter!
เฮ้ยอย่าละ sniper นี่หว่า ไม่เป็นไร ไม่ได้ละมันเคลื่อนตัวไปละอ๋อโดนอีกติด ตรงนั้นไม่มีใครนะ รถมานะ มีรถหุ้มก่อขับเข้ามาโอเคโดนกับระเบิดล่วงเลย ยังไม่เห็นใครมา
โอ้โหยิงไม่โดนอ่ะ
ล่วง
โอเค เพื่อนเรา
มันอยู่ใต้สะพานเนี่ย
เห็นละ อยู่นู่นกัน
แอปอยู่
เอ้ยมันขับรถมาอีกแล้ว แย่แล้ว โอเค เฮ้ยเพื่อนวางกับระเบิดไว้ดีวะ มันขับรถเข้ามาแต่ว่ามันติดกับระเบิดเพื่อนเราเว้ย
เพื่อนเราโดนตรงไหนตายวะ
Wir müssen dieses Ziel um jeden Preis halten. Munition, hier!
เฮ้ยโอ้โหเยอะเลยตรงซอยนี่
โอ้เยอะมากเยอะมาก แล้วว่าถ้าเราไปยิงด้วยแน่มันเลย
อยู่ตรงซอยนั้นเยอะจริง
กูยิงไม่โดนใครเลย
อันนั้น เยอะอยู่ รัวไปก่อนรัวไปก่อน
อ่ะระยะสโมกไว้ให้จะได้ดันเข้าไปได้ เอ้าไอ้เชี่ยยัดไม่ได้ว่ะ
รอซอยซ้ายเลยนะ
สโมกติด
เมื่อตายหมดเลย
ไม่อะไร กำลังตามไป
รถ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  โอ้ย ไปทางซ้ายทางซอยซ้ายซอยซ้ายมาเต็มเลย
ต่อซ้ายแตก
ไม่หาข้างหน้าวะ
ไม่ได้ว่ะ โอ้ยติดบาย
อยู่บ้านซ้ายอะ
ไปบ้านขวาให้แล้วกัน
โอเคตายละใครยิงไม่รู้
Hier ist Munition.
ไอ้กล่องฮิวนี่มันฮิวตัวเองเปล่าวะ
ฮิวเองฮิวเอง
Sie dürfen dieses Ziel nicht kriegen. Verteidigt es!
หวบอุ้ยติด
โอ้โหเอ้ยรถถังปลาดีเนาะ
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ พันเอาไอ้นั่นมาดิไอ้
โอ้ รถถัง
มอท่า HE อ่ะ
จากข้างหลังได้ไง
ไกลๆนู่นเลย ยิงรถถังได้นะเว้ยแรงด้วย
จัดไป
ใช่เนี่ยมายิงด้วยกันเลยวะ
แคมป์ลงจุดดีเนี่ยแหละเฮีย
ไหนวะพันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวตั้งแล้วยิง
Hat jemand Munition bestellt?
ตัวนี้แน่ไม่ ถึงนะไกลไปต้องขยับเข้าใกล้เลย ขอแค่ยิงโดนรถถังเว้ยล่วงเลย
ตรงผิด
Hier, ich habe ein bisschen Munition übrig.
มันติดหลังคาเฮียมันไม่ได้
รอต้องรอมันโผล่มามุมนี้ติดหลังคาแน่นอน
ยิงคนแทนแม่ง
ใช่ยิงคนทีเดียวตายเลยโคตรแรงแต่ต้องโดนแม่นๆเลย
โอ้กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
Hier, frische Munition!
กลับมาจะถูกเติมละ
ยิงคนละ โดน
นี่อยู่ซอยอีน่าจะเยอะอยู่
ตายโอเค squad wipe เลย เฮ้ยซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมือเรา เราวะนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ในอาคาร ขวาเคนจิอะ
โอเค กำลังหาทางอ้อมไปอยู่
อยู่แถวนั้นแหละ
โอ้โห
เยอะเปล่า
เยอะเยอะมันอ้อมมาทางซ้ายเยอะนะ
อ้อมมาซ้ายเยอะละโอเค เดี๋ยวตั้งป้อมแบบ
เป็นอยู่ตรงไหนวะ
อ๋อมันอยู่ซ้ายหมดเลยมันกระจายอ่ะ
จะดีนะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนรถ เฮ้ยรถระเบิดเลยเชี่ย <laughs> โคตรแรงไอ้ mortar ปืนเนี่ยแรงมาก เฮ้ยรถถังบุกเข้าดีรถถังบุกเข้าดี
โอ้โหย
รถถังเข้าดีนะ เรียบร้อยพัง
เหี้ยเอาไปจุดเลย
ซ้ายเต็มเลยอะโคตรมันซ้ายดีอะ
โอ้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 
แม่งมาเยอะโคตร
โอ้โหย <coughs>
โอ้ยโดนยิงอย่างไกลๆ
โอ้รถถังนะ
ยิงรถถังเลย
เหี้ย
ยันรถถังเลยพัน เอ้าพันตาย
ตายละ เพื่อนไม่ชุบวะ
เรียบร้อย
เออ
โดนอุ้ยรถถังมันเจ็บวะเนี่ยรถถังเจ็บมากจะพังแล้วพัน รถถังมันจะพังแล้ว โอ้ไม่ได้ว่ะกระสุนกูหมดก่อน นะรถถังไกลๆซ้ายดีอะ เมื่อกี้ถ้าเราช่วยกันยิงนะรับรองพังแน่นอน
We are losing objective Duff. Halfway there, we
เอ้ย halfway there แล้ว halfway there เรามาได้ครึ่งทางแล้ว พันมา mortar ตรงนี้ดีกว่าพัน ตรงนั้นฆ่ายาก นี่ตรงนี้เนี่ยมุมนี้เลยเนี่ย ไป โอเคโดนอยู่ เอ้ยมันพี่แน่นนี่หว่าพี่แน่น
มันยิงสวนมา
โอ้ยมันยิงเราอยู่หลบแป๊บ เกือบ
เฮ้ย
โอ้ยรถถังระวัง เฮ้ยซ้ายมีไกลๆบนสะพานโอเคตายรถมีรถด้วย
รถอ้อมไปหลังวะมันอ้อมมาทางแบบ ทางดีอะ
มันอย่าไปบีมันอย่าไปบี
ตรงรางรถไฟอะมาทางรางรถไฟอะ
เฮ้ยไอ้นี่มันพี่แน่นนี่ว่ะโอ้โหโคตรอึดเลยเฮีย ยัดแก๊สยัดแก๊สเออพี่แนนมันแพ้แก๊ส
Hier, ich habe ein bisschen Munition übrig.
โอ้ย
เข้ามาเยอะแล้วอ่ะ
กูวิ่งข้ามไปไม่ได้วะ หมอชุบหน่อย
Verbindlichsten Dank.
ดีแล้วแหละเตรียมเริ่มเยอะแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
จุดดีเยอะจุดดีเยอะ เฮ้ยไกลๆก็มีข้างล่างอ่ะข้างล่างหลังพันอ่ะหลังพันเออหน้าพันอ่ะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ
An enemy armored train is en route.
เฮ้ย Enemy Armor Train มาว่ะ
มันมีรถไฟวะ
ตอนนี้รถไฟอิมแพคอยู่มันได้รถไฟไป
โอเคเรียบร้อยพัง
We are losing objective Duff.
เฮ้ยรถ เล็กรถเล็ก
Wir dürfen das Ziel nicht verlieren. Verteidigt es! Seht ihr ihn? Sturmsoldat!
ระยะสโมคเข้าบ้านแล้วมันจะได้มองหาอะไรไม่เห็น โอเคเรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย
Munition, greif zu!
เฮ้ยมุมนี้ดีว่ะพันเอาเรื่องเลย ตั้งป้อมได้ด้วย โอ้โอ
เทเลสโคปปีไอ้เหี้ย
ปืนใหญ่รถไฟปืนใหญ่รถไฟ
เออ
เราต้องทำ
ตรงนี้วางมอต้าไม่ได้หรอ
ลายรถไฟทำลายรถไฟตรงนี้วางได้พันตรงที่เราอยู่เนี่ย
We are losing objective Duff.
เอ้ยรถไฟไม่ไปซีวะ
ตรงนี้ยาวอ่ะ แคมยาวอ่ะ
อยู่นั่นเลยนะ รถไฟอยู่ซีรถไฟอยู่ซี เอ้ยรถไฟไปไหนวะ
โอ้โอ้โอ้
รถไฟมันจะไปเอวะ
ไม่รู้รถถังมันที่อะไรเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปช่วยทำลายรถไฟกัน
โอ้ยโอ้ยสไนด์สไนด์สไนด์ โอ้โหอ่า
Feindlicher Panzerzug.
เฮ้ยรถไฟมันจะพังแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เออภาคนี้มันไม่มีบอกตี้ที่ดีที่สุดเหรอวะมันมีไหมเหรอวะที่ดี
ดูคลิปมั้ง
มี มันโดนข้าม เรียบร้อยรถไฟแตกรถไฟแตก
อ๋อ
Wir müssen das Ziel um jeden Preis halten.
พี่ จ๋า
เกิดที่เดิมเลยปะวะ
ไม่งั้นต้องไปเล่นเซิร์ฟ official ไม่รู้มีแฮกเกอร์วะ
ที่อะไร
<laughs> พอเป็นเซิร์ฟพวกนี้เดี๋ยวนี้มันข้ามหมดเลย มันไม่รอดูแล้ว
อืม
แต่เราก็แน่พอเดาได้อยู่ปะ
เออถ้าอย่างนี้ นี่เราไม่รู้ไงนะ
เออ เนี่ยตีเราอยู่ข้างบนเลยแน่ได้อยู่เราสั่งเยอะอยู่นะ แต่ข้อเสียคือมันไม่ได้ดูแบบ stat ตอนท้ายเกมแล้ว ว่าแบบเราทำอะไรเพื่อทีมบ้าง
We are losing objective Duff.
อย่าละจุด Duff จะแตก แล้วให้มันเอา Duff ไปไม่ได้นะทุกคน สู้เขา
อ๋อ
โอ้ย มันบุกเข้ามาแล้วจุดดีอะ
เยอะมากด้วย มันอาจจะได้ไป
ใช่ เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้ พวกเรายังหนาอยู่
ดีนิ่ง
We are losing objective Duff.
ๆเออเกิดได้
อุ้ยระเบิด
Ich brauche hier einen Sanitäter!
โอ้ย
We have lost objective Duff.
โคตรเยอะเลย
มันยิงมั่วมันแฮกเลยอ่ะเพื่อนชอบอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหยิงไม่โดนทั้งนัด
โดนมอท่าเหมือนกัน
แต่ไปเฮมอสแตกโคตรเร็วอ่ะ
ใช่เหมือนคนขับรถไฟมันขับไม่เป็นมันขับตรงเข้าไปในจุด A เราเลย เกิดซอยนี้เลยเหรออุ้ยข้างหน้าเต็มเลย
โอ้ยเกิดผิดที่ว่ะ
We are losing objective Charlie.
ไอตอน นี้ มอต้ารถถังได้
เปลี่ยนไปเล่นปืนกลหมอแล้วไม่ไหวแล้วปืนเคอเนี่ย
Das Ziel darf nicht fallen! Verteidigt es!
เสียงปืนนี่โคตรเท่อะ
Haltet dieses Ziel!
ไปกัน
ได้เลยวะ
Hier ist Munition.
เอออีนะ
We have taken objective Duff.
อยู่ในอีแล้ว
Das Ziel verteidigen!
มันบุกเข้ามานะเอีย
Hier, Munition für dich!
โอเค
เมื่อกี้เรายิงโดนตัวมันอยู่ โอ้ยโอ้โหโดนลุม ไม่มีหลายตัว
ให้คิวฟรีหลายคิวเลยเฮีย
มาละเรากลับมาเล่นแอสซอลละ
We have taken objective Edward.
โอ้ไฟ
ไม่ใช่กระบอกนี้
A sentry kit is available near your location.
คืออยู่คนเดียวเนี่ยอี
กำลังไปช่วย
กำลังไปกำลังไป
ระวังหลังนะ
มาละ เฮ้ยชุด sentry ว่ะ
เฮ้ยข้างหน้า
Aufpassen! Feindlicher Speer gesichtet!
ฝากไปเก็บชุด sentry หน่อย โอเคตาย
กดอะไรกดอา
เก็บเลยเก็บเลยโอเค
มาแล้วบ่ะมาแล้วบ่ะ เฮ้ย reload อยู่ reload อยู่ มาแล้วครับ
เออแทงเลยแทงเลย แทงได้แล้ว มีหมอไหมเนี่ย I need a medic เราดูซ้ายอยู่นะเผื่อมันมา
อยู่ข้างหน้านี้ให้อยู่
Sie dürfen dieses Ziel nicht kriegen, verteidigt es!
ไป reload กระสุนหน่อย โอ้หมอมีไหนอยากได้หมอยัง โอเค
เฮ้ยเราเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มุมดีเลย ไม่มีใครไม่มีใคร อย่างกับว่ามันยอมไปแล้วอ่ะ
กำลังดันไป
มาดันมาเลยดันมาเลย
Kommt schon, los! Erobert das Ziel!
<laughs>
Melde Artillerie!
เฮ้ย ขวา โอเคล่วง <laughs>
ซ้ายโอ้ย
โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมยอด
เอาวะ
อุ้ยชนะรัวๆเร็วพอมาเล่นกับพวกเคนจิแล้ว ตอนเล่นกับยอดนี่ เอลรัว
มีสองคนหรือเปล่า
ๆ เออ ใช่
เออมันขาดการสื่อสารไง
ใช่แล้ว
ปกติ support นี่ไม่ใช่คลาสหลักนะแต่ทีนี้กลายเป็นคลาสหลักคนโหด
<laughs> กลายเป็นคลาสหลักเฉยอะ
ขออนุญาตพอก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาใหม่
เอาไงพอไหมเดี๋ยวรอยอดเล่นกับยอดทีเดียวนะ วันนี้เราเล่นกันโคตรเยอะเลย
5 โมงครึ่งละ
กี่โมงนะ
2-3 ทุ่มอะยอดมันจะมาประมาณนั้นแหละ
โอเค
เฮ้อโอเค ก็ออกกันเลย เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แป๊บไม่มีพื้นที่ถ่ายแล้วเนี่ยไม่งั้นจะต้องไลฟ์แล้ว สนุกมากเลยวะ
เออ เกมมันก็ยังมันเหมือนเดิม
<laughs>
คนเยอะเหมือนเดิม แล้วก็เหี้ยเหมือนเดิม
ตายรัวๆเหมือนเดิมอะ
โดยเฉพาะคนขับเครื่องบินเนี่ยไอ้สัตว์ โหดชิบหายเลย
อืมใช่ละ
คือรู้สึกว่าอาจจะต้องกลับไปเล่นแอสซาว ปืนคอไม่ไหวว่ะพันปืนคอไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
มันไม่สะใจใช่ไหม
ปืนรัวมันโกงอ่ะไอ้เหี้ยเกมไอ้เหี้ยเนี่ย
ปืนรัวโกงมากภาคนี้
เออ
ไม่เหมือนภาคห้าเว้ยภาคห้าปืนเคอโหด
คือว่า จะเคาะสู้ไม่ทันเลย
ภาคห้า scope มันดีด้วยปืนเคอก็แบบ
ใช่
กระสุนเร็วอ่ะ ไม่เหมือน
อืม
เหี้ยนะ
นั่นน่ะดิ
คือภาคนี้ปืนที่ ยิงเร็วอะ ก็คือไอ auto loading แต่ scope อย่างกาก เอาเล่นไปเล่นกระบอกที่ scope ดีก็กระสุนเหลือ5 นัดเอง
เออโคตรปรับ
<laughs>
balance
มัน balance เกินจนเล่นไม่ไหวอะ
balance เกินไป
มันเป็นหลักปืนกลเลยปืนกลมันโหดจัด
เจ๊
นะครับ
โอเคเจอกันจ้า
เล่นแล้วเหมาะมาเลยนะ
ไปนอนเล่นเดี๋ยวา เล่นเลย
วันนี้อาบน้ำเร็วๆแล้ว
โอเค
โอเค
เจอครับ
เสีย